เผยคำทำนายที่น่าตกใจของหมอดูชื่อดัง บาบาวานก้า ทำนายว่าในปี 2564 หรือปี 2021 ที่จะถึงนี้ มังกรกำลังจะยึดครองมนุษยชาติ คำทำนายในปี 2564 ของแม่เฒ่าหมอดูตาบอดสุดแม่นยำของชาวบัลแกเรีย บาบาวานก้า ซึ่งล่วงลับไปแล้ว ทำให้ชาวโลกต้องขนลุก เพราะนอกจากจะทำนายชะตาของโลกในปี 2564 ไว้ล่วงหน้าว่าโลกจะเกิดกลียุค เกิดภัยพิบัติครั้งใหญ่ ประธานาธิบดีของรัสเซียจะถูกลอบสังหาร วงการแพทย์จะคิดค้นวิธีรักษามะเร็งได้ แม่เฒ่าบาบาวานก้ายังได้ทำนายว่า Dragon Seizing Humanity ซึ่งแปลว่ามังกรกำลังยึดครองมนุษยชาติในปี 2021 หรือปี พ.ศ. 2564 อีกด้วย บาบาวันก้าเป็นที่รู้จักกันดีในฉายานอสตราดามุสแห่งบอลข่าน ได้เสียชีวิตตั้งแต่ปี พ.ศ. 2539 ด้วยวัย 75 ปี เชื่อกันว่าแม่เฒ่าหมอดูถึงแม้จะตาบอด แต่มีตาที่สอง มีความสามารถพิเศษในการมองเห็นเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ที่ทำให้โลกต้องทึ่งก็คือมีหลายเหตุการณ์ที่หมอดูบาบาวันก้าได้ทำนายทายทักไว้อย่างแม่นยำก่อนจะลาโลกไปเมื่อ 24 ปีก่อน เหตุการณ์สำคัญที่นางทายไว้ก็คือเหตุการณ์ก่อการร้ายนายวันวันในสหรัฐอเมริกา กลุ่มผู้ก่อการร้ายขับเครื่องบินพุ่งชนตึก World Trade Center ในนครนิวยอร์กเมื่อปี 2544 หรือ 5 ปีหลังจากนางวานก้าได้เสียชีวิตไปแล้ว แม่เฒ่าหมอดูบาบาวันก้าได้ทำนายไว้ว่า ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์จะป่วยด้วยโรคลึกลับในปี 2563 ซึ่งทำเอาผู้คนฮือฮากันใหญ่ เพราะประธานาธิบดีทรัมป์เป็นหนึ่งในผู้ติดเชื้อจากโรคระบาดที่แพร่หลายไปทั่วโลกในปีนี้ ส่วนคำทำนายที่ว่ามังกรจะยึดครองมนุษยชาติในปี 2564 นี้มันคืออะไร คงต้องไปคิดกันต่อไป เพราะวิกฤตที่ชาวโลกเผชิญมาตลอดปี 2563 นี้ จะยาวต่อเนื่องไปถึงปี 2564 อย่างแน่นอน เชื้อโรคระบาดที่เริ่มต้นจากเมืองอู่ฮั่น มณฑลหูเป่ยของจีน ซึ่งปัจจุบันนี้มียอดสะสมผู้ติดเชื้อจนถึงวันที่ 23 ธันวาคมนี้อยู่ที่ 78,700,000 ราย และมีผู้เสียชีวิตแล้ว 1,730,000 ศพ บาบาวานก้ามีชื่อจริงว่าวันเกเลีย ปาเนวา กุเตโรวา ซึ่งเป็นชาวบัลแกเรีย เสียชีวิตเมื่อ 24 ปีก่อน เกิดเมื่อวันที่ 31 มกราคม ปี 1911 ในครอบครัวชาวนายากจนที่หมู่บ้านสตูมิชา ปัจจุบันก็คือมาซิโดเนีย เมื่อคลอดออกมามีลักษณะที่ไม่สมบูรณ์ ทำท่าว่าจะไม่รอดตั้งแต่แรกคลอด แต่ก็รอดชีวิตมาได้ ตอนอายุ 3 ขวบ แม่ก็ได้เสียชีวิต ต่อมาไม่นานพ่อก็ถูกเกณฑ์ทหารไปรบในสงคราม เพื่อนบ้านต้องช่วยกันดูแลเด็กน้อยแทน พอวานก้าอายุได้ 12 ขวบ ก็เกิดเหตุการณ์ประหลาดขึ้น กล่าวคือได้เกิดพายุหมุนในหมู่บ้าน ซึ่งทั้งก่อนและหลังเหตุการณ์ครั้งนั้น ไม่เคยมีปรากฏการณ์แบบนี้ขึ้นเลย พายุได้หอบเอาร่างของวานก้าขึ้นไปเบื้องบน ก่อนที่จะปล่อยตกลงมาในภายหลัง และหลังจากนั้น ตาของวานก้าก็เริ่มมองไม่เห็น หลังจากการผ่าตัดก็ไม่หาย ในปี 1925 วานก้าได้ถูกส่งไปโรงเรียนคนตาบอด และใช้เวลาอยู่ที่นั่น 3 ปี เมื่อกลับมาบ้านก็ต้องเจอกับชีวิตที่ยากลำบาก ทั้งความยากจน งานหนัก และโรคภัยไข้เจ็บ ที่เกือบจะฆ่าชีวิต และในช่วงนี้เองที่วานก้าเริ่มรู้สึกตัวว่ามีอำนาจพิเศษ นั่นคือการมองเห็นเหตุการณ์ต่างๆ จากทั้งในความฝัน ในมโนภาพ เสียงกระซิบ และอื่นๆ ทำให้เธอสามารถทายทักเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต และเหตุการณ์ที่ทำให้เธอมีชื่อเสียงก็คือ การทายได้อย่างแม่นยำ โดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องทหารที่สูญหายไปในแนวหน้า ตอนแรกเธอไม่กล้าพูดเรื่องนี้กับใคร กลัวจะถูกมองว่านอกจากจะตาบอดแล้วยังเป็นบ้าอีกด้วย คำทำนายครั้งแรกของวานก้ามีขึ้นเมื่ออายุได้ 16 ปี คือบอกสถานที่ที่แพะของพ่อถูกลักไปถูกนำไปซ่อน วานก้าบอกว่าเธอมองเห็นสถานที่ที่แพะถูกนำไปซ่อน ในปี 1942 วานก้าเริ่มทำอาชีพเป็นหมอดูอย่างเป็นทางการตอนที่อายุได้ 30 ช่วงนี้วานก้าเริ่มโด่งดังมากขึ้น เมื่อเธอสามารถทำนายทายทักได้อย่างแม่นยำว่าทหารคนไหนจะได้กลับจากแนวหน้าหรือไม่ได้กลับ ทำให้ผู้คนจำนวนมากแห่แหนกันมาที่บ้านของวานก้าให้ช่วยทำนายทายทัก ทั้งเรื่องทหารและเรื่องโรคที่ป่วย จากการประเมินเชื่อว่ามีผู้มาขอความช่วยเหลือจากคำทำนายทายทักของเธอมากกว่า 1 ล้านคน แต่ไม่มีหลักฐานอะไรมายืนยันในเรื่องนี้ เพราะไม่มีการจดบันทึกใดๆทั้งสิ้น นอกจากนั้นบางคนยังไม่อยากให้ใครรู้ว่า เขาหรือเธอมาขอความช่วยเหลือ จากคำทำนายทายทักที่บ้านของคนตาบอด ว่ากันว่าหนึ่งในผู้ที่มาหาวานก้า ก็คือฮิตเลอร์ ผู้นำเยอรมันที่โด่งดัง เมื่อบัลแกเรียกลายเป็นประเทศสังคมนิยม ทางการก็ได้เข้ามาตรวจสอบวานก้า และเธอได้ถูกจับเข้าคุกนานถึงครึ่งปี เพราะเธอได้ทำนายทายทักเรื่องการตายของสตาลิน แต่เมื่อเรื่องการตายเกิดขึ้นจริง พวกเขาก็ปล่อยวานก้าออกมา ฝ่ายศาสนาเองก็ไม่ชอบวานก้า เพราะคำทำนายหลายข้อขัดแย้งกับความเชื่อทางศาสนาของกรีกออร์โธดอกซ์ซึ่งคนในยุคนั้นนับถือ ในส่วนของความแม่นยำนั้น จากการทำวิจัยของนักวิทยาศาสตร์บัลแกเรียผู้หนึ่งที่ติดตามคำทำนายมากกว่า 7,000 คำทำนายของวานก้า ได้สรุปว่ามีความแม่นยำถูกต้องถึง 80% โดยระบุว่าแม่นยำเกินกว่าที่จะเชื่อได้ว่าเป็นการบังเอิญหรือประจวบเหมาะ และเมื่อทางการไม่สามารถสยบกระแสนิยมของการใช้บริการ การทำนายทายทักของวานก้า ทางการก็เลยหาทางทำเงินจากเรื่องนี้อย่างเป็นทางการ ตั้งแต่ปี 1967 จนถึงปี 1990 วานก้าได้รับการบรรจุเป็นข้าราชการคนหนึ่ง และมีการกำหนดราคาของผู้ที่มาใช้บริการของวานก้าไว้อย่างเป็นกิจจลักษณะ โดยคนจากประเทศสังคมนิยม 15 ประเทศ คิดค่าบริการคนละ 2 ดอลลาร์ ส่วนประเทศอื่นๆที่เหลือที่ไม่ใช่ประเทศสังคมนิยม พวกเขาคิด 50 ดอลลาร์ งานนี้ทางการรับเงินเข้ากระเป๋าไปทั้งหมด ส่วนของวานก้าก็จะได้เงินเดือนประจำ และยังได้รถยนต์ บ้าน และคนรับใช้ คำทำนายของวานก้ามีมากมาย มีคำทำนายล่วงหน้าถึงอนาคต ไปอีกหลายร้อยหรือหลายพันปี โดยคำทำนายของเธอ ดูเหมือนว่าจะเป็นคำทำนายของผู้ที่มีความรู้ ล้ำหน้าทันสมัย เกินกว่ายุคสมัยของเธอ และเกินกว่าความรู้และการศึกษาที่เธอได้รับ คำทำนายของเธอมีมากมาย แต่เราจะยกมาเฉพาะคำทำนายที่สำคัญ และบางส่วนเกี่ยวข้องกับมนุษย์ต่างดาว และอนาคตของโลก โดยเริ่มตั้งแต่ที่มีคำทำนายว่าจีนจะเป็นมหาอำนาจของโลกรายใหม่ จากประเทศที่ถูกกดขี่มาเป็นผู้กดขี่เสียเอง ในปี 2023 วงจรของโลกจะเปลี่ยนแปลง ในปี 2028 มนุษย์จะเดินทางไปยังดาวศุกร์ ในปี 2033 น้ำแข็งขั้วโลกละลาย ระดับน้ำทะเลสูงขึ้น ในปี 2046 มนุษย์ปลูกถ่ายอวัยวะได้ทุกอย่าง การเปลี่ยนอวัยวะเป็นวิธีการที่รักษาที่ดีที่สุด ในปี 2088 เกิดโรคใหม่ที่เรียกว่าโรคแก่ติดจรวด หรือแก่ภายในไม่กี่นาที ปี 2097 ก็สามารถเอาชนะโรคแก่ติดจรวดได้ ในปี 2100 ดวงอาทิตย์เทียมให้แสงสว่างกับโลกส่วนที่มืดได้ ในปี 2111 มนุษย์จะกลายเป็นมนุษย์ไซบอร์กหรือหุ่นยนต์มีชีวิต และในปี 2125 โลกได้รับสัญญาณติดต่อจากอวกาศ มีการพบปะติดต่อกับมนุษย์ต่างดาวอย่างเป็นทางการ หลังจากนั้นอีก 5 ปี ในปี 2130 โลกไปตั้งอาณานิคมอยู่ใต้น้ำ โดยคำแนะนำของมนุษย์ต่างดาว ในปี 2164 สัตว์ถูกดัดแปลงพันธุกรรมกลายเป็นสัตว์กึ่งมนุษย์ ในปี 2183 อาณานิคมบนดาวอังคารซึ่งมีขึ้นมานานแล้ว สามารถประดิษฐ์อาวุธร้ายแรงและต้องการเป็นเอกราชจากโลก ในปี 2195 อาณานิคมใต้น้ำของมนุษย์สามารถเลี้ยงตัวเองได้โดยสมบูรณ์ทั้งอาหารและพลังงาน ในปี 2221 ในการติดต่อกับชีวิตนอกโลก มนุษย์ก็ต้องเจอกับบางสายพันธุ์ที่น่ากลัว ในปี 2262 วงโคจรของโลกเปลี่ยนแปลง และมีดาวหางเกือบชนดาวอังคาร ที่เป็นที่อยู่อาศัยของอาณานิคมของมนุษย์ ในปี 2288 มีการเดินทางย้อนกาลเวลา ซึ่งเป็นการติดต่อครั้งใหม่กับมนุษย์ต่างดาว ทรงภูมิปัญญาชั้นสูง ในปี 2304 พบความลับของดวงจันทร์ ในปี 2354 เกิดความผิดพลาดกับดวงอาทิตย์เทียม ก่อให้เกิดความแห้งแล้งไปทั่วโลก ในปี 2480 ดวงอาทิตย์เทียม2ดวงชนกัน ในปี 3005 เกิดสงครามบนดาวอังคาร และในปี 3797 ไม่มีสิ่งมีชีวิตใดเหลืออยู่บนโลก แต่มนุษย์ได้ไปวางสิ่งจำเป็นพื้นฐานสำหรับการดำรงชีวิตบนดาวดวงอื่นแล้ว โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปของเราด้วยนะครับ อย่าเชื่อในทุกข้อมูลที่เรานำเสนอ เพราะเราก็ไม่ใช่ผู้รู้ เราเป็นเพียงผู้ไม่รู้เช่นเดียวกัน เราเพียงแค่ต้องการค้นหาความจริงในสิ่งที่ไม่มีใครรู้ หรือรู้แต่ปิดบังเอาไว้ โปรดกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดในคลิปต่อไป เราจะสืบค้นหาความจริงมาเปิดเผยให้ทุกท่านได้ทราบครับ